ว่าขอให้ได้งาน ทำให้ชีวิตกลับคืนมา
ชีวิตก่อนที่จะบูชาผ้ายันต์เป็นยังไงบ้างคะ
ชีวิตตอนนั้นคือ ล้มลุกคลุกคลาน จากที่ว่าล้มมาทำรับเหมาก่อสร้างโดนโกงบ้างโดนเอารัดเอาเปรียบโดนคนที่เราไว้ใจ หักหลัง
ค่ะ
แย่งชิงงานโดนมาสารพัดแต่พอมาได้ผืนผ้ายันอาจารย์หน้ามือเป็นหลังมือ เนี่ย
มันพลิกเลยใช่ไหมคะ
พลิกชีวิตพลิกได้มาปุ๊บอธิษฐานรูปขอผ้ายันขอบารมีอาจารย์ขอให้ได้งานกำไรเยอะๆขอให้วิกฤตมันพ้น จากวันนั้นงานใหญ่เข้ามาช.การช่างโทรมาหางานให้เรา กำไรวันนั้นร่วมวันละ 200,000 ต่อวันช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดพอดีร้านค้าปิดห้างปิดกิจการทุกอย่างปิด แต่เราสวนกระแสกับเขา ได้งานตรงนี้มาพยุงให้เรามีชีวิตดีขึ้นเลย ทันตาเห็น เนี่ยแหละค่ะเป็นที่มาของความศรัทธามากๆถ้าได้งานหลัก10 ล้านขึ้น จะบูชาผ้ายันอาจารย์ที่ผืนใหญ่ขึ้น แบบนี้ หนุนกิจการเลยค่ะแล้วก็ชีวิตตอนนี้ก็ดี แบบสุดๆของสุดๆ
แล้วในเรื่องบริวารแล้วก็
บริวารตอนนี้ก็คือ จากที่มีอยู่ 4-5 คน30 กว่าคน กระจายงานหลายที่รับงานไม่หวาดไม่ไหวเลยตอนนี้ต้องเบรกงานก่อน
ถ้าท่านไหนนะคะสนใจอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะทั้งในด้านของการงานหรือว่าทางด้านธุรกิจนะคะสามารถติดต่อได้ที่น้องดีน่าได้โดยตรงนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ 061-5878294 ค่ะที่ LINE แอดหรือว่าที่แฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับรายได้ส่วนหนึ่งนะคะเราจะร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องนีน่านะคะแล้วก็ขอขอบคุณคุณติ๋มนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ